ก็สวัสดีชาวล็อกกันทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมเอากุญแจมาด้วยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าบ้านกันไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็น Purify มานะ จะลองทดสอบเฉยๆนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะโหดหรือไม่นะครับสำหรับฟอเรนติโน่นะ และตอนนี้นะครับก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่นฟอเรนในโหมดหนึ่งหนึ่งนะ ทำไมปลาไม่โดนอ่ะ ได้ตอดแล้วโอ้ยแรงมาก เขาเก็บเลือดได้ ตีคีไว้ก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นแหลกแหลก โอเคได้อยู่ ออกกันหน่อยอยากบวกนะครับ มาเราใส่เลยเนี่ย เตะไม่โดน Purify ดีกว่าถอย <laughs> Purify แล้วถอยเฉย ห้าวเลยเกิน ถ้าเป็นคนช้ำๆน่าจะตายนะครับผม เมื่อกี้นะ เหมือนเดิมเนาะเราจะออกเป็นโอมิอาร์มนะครับ ออกเป็นรองเท้าเกาะ อีกฝั่งน่าจะมีฮิว เราจะบวกเลยนะช็อตนี้ มีฮิวแต่บวกเฉย เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม ไม่ตายเฉย ได้ตอดป้อมฮะ เกมนี้สูสีกันนะครับ เพราะว่าคอมโบไม่เป็นกันสักคน เปิดบัตร เรียบร้อยนะครับ ไม่น่าห้าวอะไรนะ เราออกเป็น damage ล้วนนะครับ เกมนี้นะ ดอกหายไปไหนวะเนี่ย งงแป๊บ ไม่ได้กด ตีสดนะครับช็อตนี้ <laughs> ปาดอกไม่โดนแต่ตีสด อุ๊ย โอ้โห เรียบร้อยว่ะ อื้อหือ ตายละ โอ้โห อ้าว อืม เดี๋ยวเพิ่งตีบ้านสิ อืม ลำนานจังเลย ลำนานจังเลย เกือบตายฮะ กิวใส่ไม่โดนนะครับ ตึงมากครับตอนนี้ ต่างคนต่างเล่นไม่เป็นนะฮะ แต่น้องเขาก็น่าจะลำเป็นอยู่นะครับ ส่วนผมลำมั่วนะครับช็อตนี้ อือหือ ทำไมมันเหนื่อยจังวะ ช็อตนี้ลำมั่ว อื้อหือ ชนะเลยนะฮะ เหนื่อยจังวะ ไปละฮะ อีกตัวมา อ่า เปิดฉาก ดูเดือด เวละ หมัดผมเด้งนะครับช็อตเมื่อกี้ สงสัยต้องมีตัดเลือดว่ะไม่งั้นสู้ไม่ได้
ว้าว
แรงมาก ตายเรียบร้อยเออ เรือเรียบร้อย แพ้หรือเปล่า แรงเกินขี้ ขอลำหน่อยโอ้โหไม่ตาย ไม่ตาย ตายเหรอเนี่ย คิดว่ามีคนเดียวเหรอคี ใช่ กูออกคนเดียวนะครับ คิแรงมากเลย จบเกมนะฮะ
ว้าว
ก็ฝึกฟอเรนนะครับตอนนี้เนาะลำมั่วๆนะครับ ขอลองลำจริงอีกหนึ่งรอบเหรอ จัดไปฮะ ขึ้นเป็น damage ล้วนเลยแล้วกันนะครับ มาฟอร์สเคปเหรอฟอร์สเคปเหรอ ขอลำยังต่อเนื่องฮะ กดยอมเลยนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่นฟอเรนติโน่นะ มาฝึกลำนะฮะซึ่ง ฝึกกับน้องชายน่าจะโหดอยู่นะครับ
ว้าว
โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่นฟอเรนติโน่นะฮะในการลำมั่วนั่นเองนะครับ <laughs> คลิปนี้สร้างขึ้นมาปั่นๆเล่นๆเฉยๆนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะฮะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะฮะวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปเพียงแค่นี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ